อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ เรื่องการแก้ไขปัญหาการทุจริตในทุกภาคส่วนนะคะ
ครับ
แน่นอนหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบอยู่ก็คือทางปปท.หรือว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเนี่ยนะคะ
ครับ
ล่าสุดก็มีการเสนอเอาไว้นะคะบอกว่าอยากจะให้ยกทั้งเรื่องของโครงสร้างและก็หน้าที่ของปปท.ด้วยเดิมทีก็คือสังกัดอยู่ที่ฝั่งกระทรวงยุติธรรมนะคะก็จะขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็จะขอให้เปลี่ยนนะคะไปขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีแทน คุณประยงค์ ปรียาจิตนะคะเลขาธิการของปปท.ก็เสนอเอาไว้นะคะเรื่องการแก้กฎหมายนี้บอกว่าต้องยกระดับทั้งโครงสร้างรวมถึงอำนาจหน้าที่ด้วยเพราะว่าถือเป็นหน่วยงานปราบปรามการทุจริตค่ะแล้วปัญหาการทุจริตนี้ก็ต้องยอมรับว่าเกิดขึ้นในทุกกรมในทุกหลายหน่วยงานด้วยตอนนี้เองนะคะขั้นตอนอยู่ในระหว่างการพิจารณาของกฤษฎีกาแล้วก็จะส่งเข้าไปที่คณะรัฐมนตรีรวมถึงสภานิติบัญญัติให้พิจารณาต่อไป
ครับ
ก็เน้นย้ำเอาไว้นะคะว่าให้ไปดูตัวอย่างจากที่เกิดขึ้นในต่างประเทศที่เขาประสบความสำเร็จนะคะเรื่องการปราบปรามนี้รูปแบบเดียวกันก็คือขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีก็ยกตัวอย่างมาไว้นะคะสำหรับในฮ่องกงเขาก็วางมาตรการเอาไว้เลยคุณนัทเขาบอกว่าให้แยกอำนาจการเมืองออกจากกันนะคะรวมถึงใช้บังคับกฎหมายปราบปรามการทุจริตอย่างเข้มข้นก็เน้นการสนับสนุนมาตรการป้องกันนะคะทั้งจากภาครัฐและก็จากทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนก็มองเอาไว้นะคะว่าต้องเน้นเรื่องการปราบปรามที่จริงจังมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
รวมถึงปี 2558 หรือว่าปีนี้นะคะทางปปท.เองก็วางแผนเอาไว้บอกว่าจะเร่งดำเนินการค่ะกับคดีทุจริตที่ตอนนี้ค้างอยู่จะดำเนินการเต็มที่รวมถึงปลุกจิตสำนึกนะคะว่าให้ทุกภาคส่วนร่วมการตรวจสอบมากยิ่งขึ้น ก็มองไปที่เรื่องการร้องเรียนของประชาชนนะคะว่าตอนนี้เริ่มมีผู้คนมาร้องเรียนเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่าประชาชนมีความมั่นใจในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเชื่อว่าปัญหาการทุจริตค่ะเป็นเรื่องของโอกาสเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีโอกาสสถานการณ์ต่างๆน่าจะดีขึ้นแนวโน้มการทุจริตก็น่าจะปรับตัวลดลงไป
ครับถ้าเกิดว่าไปดูการสำรวจนะครับของ
ก็ ค่ะ
โครงการดุษฎีบัณฑิตจากราชภัฏจันทร์เกษตรนะครับก็ศึกษาแนวโน้มการทุจริตในอนาคตเขาบอกว่ามันมี8หัวข้อใหญ่ๆที่เป็นการทุจริตแล้วมีโอกาสเกิดขึ้นได้บ่อยอันดับแรกก็จะเป็นการทุจริตในโครงการที่เป็นงบประมาณของภาครัฐเพราะว่างบประมาณภาครัฐปีหนึ่งเยอะมากนะครับแล้วก็ยังเป็นศูนย์กลางของปัญหาทุจริตต่างๆที่เกิดขึ้นก็เนื่องจากงบประมาณเนี่ยมันเป็นก้อนมหาศาลแล้วมีเรื่องของการทุจริตข้ามชาติด้วยก็อาจจะทำให้ตรงนี้แก้ไขยากนิดหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือการออกนโยบายออกกฎหมายการเข้ามาแก้ไขกฎระเบียบเพื่อไปเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องของตัวเองต่อญาติของตัวเองอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ต้องแก้ไขกันอันที่3ก็คือช่องโหว่ของกฎหมาย โดยเฉพาะกฎหมายระหว่างประเทศครับ อันนี้เขาบอกว่ามันมีช่องโหว่โดยเฉพาะการทำธุรกรรมทางการเงินอย่างไม่ถูกต้องการลักลอบขนเงินออกนอกประเทศ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องแก้ไขกันเป็นการด่วนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเราก็จะเข้าสู่ AEC ก็จะมีการค้าการขายกัน เม็ดเงินต่างๆ มันก็จะไหลไปมาระหว่างประเทศกันมากขึ้น อันที่ 4 ก็คือเรื่องของการจัดเก็บภาษี จะเห็นว่าบางคนก็หลบเลี่ยงภาษี บางคนมีรายได้สูง แต่พอแจ้งรายได้จริงๆกับสรรพากรปรากฏว่ารายได้ไม่เป็นไปตามที่เป็นจริง ก็ทำให้เสียภาษีถูกลง มันก็เกิดช่องว่างการกระจายรายได้ระหว่างคนจนกับคนรวย คนรวยก็ยิ่งรวยมากขึ้น คนจนก็ยิ่งจนมากขึ้น อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่ง อันที่ 5 เขาบอกว่าเป็นการทุจริตที่ต่างประเทศเขาเคยดำเนินการไปแล้ว แต่บ้านเราเนี่ย ยังไม่สามารถดำเนินการได้หรือว่ากำลังดำเนินการอยู่ อย่างเช่นภาษีมรดก อันนี้บ้านเราก็เตรียมจะใช้กันอยู่นะครับ หรือว่าการจัดเก็บภาษีก้าวหน้าสำหรับราคาบ้านพักอาศัย
ค่ะ
อันที่ 6 ครับ เป็นเรื่องของการทุจริตที่อาศัยความรู้อาศัยเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามา อาศัยข้อมูลจำเพาะอาศัยข้อมูลวงในนะครับ เข้ามาดำเนินการ อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน อันที่ 7 เป็นการทุจริตจากการเปิดเสรีการค้าและการลงทุน เพราะว่าตรงนี้มันจะไปทำให้มีการจ่ายผลประโยชน์ เพื่อที่จะได้ส่วนแบ่งในการนำเข้าหรือว่าได้สิทธิพิเศษจากโครงการต่างๆ สุดท้ายก็คือการทุจริตในโครงการขนาดใหญ่ อย่างเช่นการแปรรูปของรัฐวิสาหกิจ หรือว่าการประมูลโครงการต่างๆ อันนี้ก็จะเห็นว่าก็จะมีเงินใต้โต๊ะจ่ายกันอยู่ในปัจจุบันนะฮะ ก็ต้องเป็น ประเด็นหลักๆที่ต้องพูดคุยแล้วก็ต้องแก้ไขกันในปี 2558 นะครับ